ตอนนี้ผมได้มาถึงห้องพักแล้วนะครับ ห้องพักผมก็จะเป็น 1206 เดี๋ยวผมจะ ใช้คีย์การ์ดเข้าไปในห้องแล้วนะฮะ คีย์การ์ดก็คือใช้มาแตะนะครับ ผมจะทำได้หรือเปล่าหนึ่งมือ แตะเสร็จแล้วก็ดัน ดันอะไรเอ่ย ดันมือจับนะครับ หลังจากนั้น ปิดประตูคืนมืดเลยนะที่นี่ แล้วก็ใช้ การ์ด ที่ได้มานะฮะ เสียบเข้าไป เสียบมันก็จะอยู่อย่างนี้ พอเสียบปุ๊บไฟก็สว่างเลยนะฮะ อันนี้ย้ำก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่มีประสบการณ์การเข้าพักที่โรงแรมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนพิการของเราเนี่ย ยังไม่เคยเข้าพักกับโรงแรมนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ อย่างน้อยที่สุด วิดีโอนี้ก็จะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าพอเข้ามา ในที่พักเนี่ย ในห้องของโรงแรมเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างอย่างนี้ มาดูที่จับประตูนะครับ อันนี้คือที่จับที่ว่าเป็นคันโยกประตูนะฮะ อันนี้ ถ้าเกิดว่าคนที่มีคีย์การ์ดนะครับ ก็สามารถ แตะคีย์การ์ดแล้วก็ แตะคันโยกนี้ลงนะครับ แตะให้คันโยกนี้ลง ก็สามารถเปิดประตูได้ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ต้องการให้บุคคลภายนอกเข้ามานะครับ เราก็หมุนล็อกตัวนี้ลง หมุนทวนเข็มนาฬิกา มันก็จะดังปึ๊กเลยนะครับ ก็จะดังปึ๊กเลย ทีนี้เขาเปิดยังไงก็ไม่ได้แล้วนะครับ ทั้งที่เขามีคีย์การ์ดนะครับ แม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงแรมเอง
แต่ว่า ถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันล็อกแล้ว
ศูนย์คน
ล็อกแล้ว ถ้าเกิดเราจะเปิดออกข้างนอกเนี่ย เราก็ดันคานนี้ลง แค่ดันคานนี้ลง ไอตัวที่ล็อกไว้นี่ ก็จะหลุดออกมาให้เราเลยฮะ ผมล็อกคืนเหมือนเดิม ทีนี้มาดูตรง นี้ อันนี้คือสวิตช์ไฟที่อยู่ นี่ตรงทางเดิน
ศูนย์คน
ส่วนอันนี้ก็คือคีย์การ์ด คีย์การ์ดเขาก็เอามาวางไว้ตำแหน่งคีย์การ์ดนี่คืออยู่ข้างประตูเลยฮะ พอตอนเราจะออกไปข้างนอก เราก็ดึงเลย คีย์การ์ดเนี่ยคือขนาดก็ เท่ากับบัตรประชาชนนี่เองนะครับ เป็นแผ่นพลาสติกนะครับ ก็มีลักษณะ มีลักษณะคล้ายกับบัตรประชาชนเลย เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะฮะว่า พอเราดึงออกเนี่ย ไฟก็จะดับหมดทั้งห้องเลยนะครับ แล้วก็จะมีแสงจากตัวนี้ จากตัวเสียบคีย์การ์ดเนี่ย ให้เราเห็นว่าตรงนี้ คือตำแหน่งของการเสียบคีย์การ์ด เพื่อว่าอะไรฮะ เพื่อว่า ตอนเราเข้ามาเนี่ย มันมืดห้องมันมืดใช่ไหมฮะ หาก็จะได้เจอง่ายๆว่าอ๋อตำแหน่งที่เสียบนี่คือตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้น พอเราจะออกไปข้างนอกนะฮะ ก็ดึง แล้ว ระยะเวลาก็คือจะหน่วงไว้นั่นเองนะครับ คือเราดึงปุ๊บไฟก็ไม่ได้ดับปั๊บนะครับ ส่วนว่าตอนไฟดับนะครับ ดับเนี่ย ดับทุกๆอุปกรณ์ทุกๆปลั๊กเลยนะครับ ยกเว้น ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นนี่ก็จะ ไม่ดับนะครับ ต่างกันเลยนะฮะ กับตอนเสียบ พอเสียบคีย์การ์ดเนี่ย เสียบปุ๊บ ไฟก็จะมาในทันทีนะฮะ แต่ตอนถอด ไม่ได้ดับในทันทีนะครับ ตอนถอดออกไม่ได้ดับในทันที แต่ตอนเสียบเข้าเนี่ย เสียบปุ๊บไฟมา แอร์ก็เดิน ไฟทุกปลั๊กนี่ก็เดินในทันทีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ไม่ว่าจะเป็น ไฟในตำแหน่งไหนก็ดับหมดนะฮะ นี่ผมเสียบแล้ว เสียบปุ๊บมาเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นบัตรนะครับที่แขวนไว้ในคันโยกเปิดประตูเนี่ย ก็จะเป็นบัตรที่ใช้เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาทำความสะอาด ถ้าเกิดเราเอาบัตรนี้ไปแขวนด้านนอกเมื่อไหร่ ก็เท่ากับว่า เหมือนจะแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เขามา เก็บทำความสะอาดด้วยอย่างนี้ฮะ ทีนี้มาดูตรงนี้ก็จะเป็นหลืบเป็นหลืบอยู่นิดนึง เพื่อที่จะให้อะไรฮะตรงนี้ด้านซ้ายนะพอเข้ามาประตูนี้ก็อยู่ด้านซ้าย ก็ให้เก็บ นู่นนี่นั่นได้อยู่ครับเป็นของให้เก็บได้อยู่ ทีนี้ ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยตอนนี้ผมหันหน้าไปหาด้านในห้องเนาะหันหลัง มาหาประตู ด้านซ้ายมือผมนี่คือ ตู้เสื้อผ้านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วนะครับ เอ๊ะทำไมเปิดไม่ออก เหมือนจะมีใครอยู่หรือเปล่า เอ้ยมันไม่มีใครดึงไว้อะ ตัวเอง ออกมาเร็ว <laughs> ตัวเองรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในนี้อ่ะเราออกมาก็ได้เขาออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะได้ เอากระเป๋าไปวางนะครับ โอ้ยหนัก มากเลย โดยปกติแล้วนะครับบางที่ พอเปิดประตูตู้เสื้อผ้านี่ ไฟก็จะสว่างให้เลยเนาะ แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามันมีสวิตช์อยู่ และผมยังไม่เจอ หรือว่าสวิตช์เนี่ย ไม่มีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ คือโดยปกติกับบางที่เนี่ยพอเราเปิด ประตูตู้ออกมาเนี่ยมันก็ ไฟเนี่ยก็จะสว่างเลย พอผมมาดูตู้เก็บเสื้อผ้าในโรงแรมเนี่ยผมจะชอบอยู่อย่างหนึ่งคือตรงไม้แขวน รู้สึกว่ามันแน่นหนามันแข็งแรงดีอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ แน่นหนาดีนะแล้วก็ตรงนี้มีราว สำหรับผึ่งนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ด้านล่างนะครับก็จะมีรองเท้าให้ด้วยนี่ รองเท้าให้ด้วย สองคู่นะครับนี่ รองเท้า สำหรับใส่ ใช้ ในห้องนอนนะครับ อีกอันหนึ่งที่ไม่บอกเพื่อนไม่ได้เลยนี่ ตู้เซฟ นี่ตู้เซฟบ้านเราไม่มี บ้านเราไม่มีเลยนะครับอันนี้ ผมว่าในนี้เนี่ย บรรจุทรัพย์สินได้หลาย หลายตังเลยนะฮะทีนี้พอเลยตู้เสื้อผ้าก็จะมีชั้นวางของให้ตรงนี้ อาจจะวางกระเป๋าในกรณีที่เรามีข้าวของเยอะๆเนาะด้านล่างนี่ก็จะมีที่วางของให้อีกนะเถิบมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็น ตู้เย็นนี่ตู้เย็นรู้สึกว่าขนาดเนี่ยจะใหญ่กว่านิดนึงนะ หรือว่าความรู้สึกผมเฉยๆว่ามันจะใหญ่ แต่ในตู้เย็นนี้โล่งเลยนะฮะไม่มีอะไรไม่มี สินค้าอะไรไม่มีน้ำดื่มไม่มีผลไม้อะไรเหมือนกับ บางที่นะฮะอันนี้ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งตรงว่า พอไม่มีแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายไปได้เพราะ ถ้าเกิดมีก็ทำให้เรารู้สึกหิวขึ้นมาได้ง่ายๆ ตรงนี้ก็จะมีกาแฟมี ของที่เราเอามาดื่มได้แล้วก็จะมี อะไรอีกล่ะมีน้ำให้2ขวดเหมือนกับทั่วๆไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมีแก้วไว้2ใบ แกะกาแฟลงแก้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเติมน้ำร้อนกัน ก็ ซองกาแฟไปทิ้งถังขยะเทลงไปให้หมด ขวดเลยนะครับ
ให้หมดขวดเลย แล้วเดี๋ยวก็ เสียบปลั๊กไฟ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำร้อนแล้วนะครับ จะได้จัดการกับกาแฟอันนี้ได้นะครับ ทีนี้ สายนะครับ สายกาน้ำร้อนนี่ว่า เอ๊ะ ทำไมมันสั้น จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สั้นนะครับ ยาวพอเลยฮะ แต่เดิมเราว่า เอ๊ะ ทำไมสายกามันถึงสั้น มันมาขดอยู่ด้าน ล่างของกาน้ำร้อนนี่เองนะครับ
ศูนย์คน
มาขดอยู่ เราก็คลาย
ใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบด้านล่าง
ให้มันออกมา คลายออกมา พอคลายออกมานะครับ พอยาวพอที่จะ เอาไปเสียบแล้วนะครับ นี่ เสียบปลั๊กเราก็มาเสียบข้างๆทีวีนี่เลยนะฮะ ดึงสายชาร์จโทรศัพท์ออก แล้วปลั๊กก็จะได้ว่าง ตรงนี้เราก็ นำกามาวาง เมื่อเราเสียบปลั๊กไฟให้กับกาน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะใช้เวลาแป๊บเดียวมากเลยฮะ ทีนี้ เราก็ต้องกดสวิตช์ตรงนี้ก่อน กดสวิตช์ปึ๊ก ใช้เวลาแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวน้ำก็จะร้อน แต่พอเดือดได้ที่แล้ว นี่เห็นไหมฮะ เขาจะเด้งเลยนะครับ ทีนี้เราก็จัดการดึงปลั๊กไฟออกนะครับ
ศูนย์คน
แล้วก็ม้วนเก็บเลยครับ หรือว่าตอนนี้ยัง ร้อนๆอยู่ก็ เดี๋ยวค่อยดึงเก็บตอนที่กาน้ำร้อนเย็นแล้ว ตอนนี้กาแฟหอมทั้งห้องแล้วนะครับ เข้มข้นมาก สองซองอยู่ในแก้วเดียวกัน
ผมจะเปิดทีวีก่อนฮะ ได้รีโมทมาแล้ว บางที่เนี่ยมันเป็นขวาบนเนาะ แต่ว่านี้เป็นซ้ายบน แล้วก็เปิดทีวีนะครับ กดจึ๊ก ขึ้นไหมอ่ะ ไม่ขึ้น เอาใหม่ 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 อ้าว มาแล้ว กันดีกว่า ตรงเตียงก็จะมีให้2ลูก นี่คือลูกนี้คือลูกด้านใน เขาก็จะวางหมอน ให้ทับ ให้อะไรล่ะ ให้เอน พิงตรงด้านศีรษะของเตียงนะ แล้วผมก็เดินวนเข้ามาระหว่างเตียงที่1กับเตียงที่2มีอะไรบ้างตรงนี้ จะมีโคมไฟให้ มีโคมไฟให้ แล้วก็จะมีโทรศัพท์ จะมีโทรศัพท์ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟเห็นไหมมีอะไรบังอยู่ไหม แล้วก็ ปิดกดสวิตช์นี้ก็คือปิดเลยนะ เปิดก็เปิดได้แล้วก็จะมีปลั๊กไฟให้1ช่องนะครับโดยที่รองรับ3ขาเลยฮะ อีกช่องหนึ่งก็เสียบโคมไฟตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมมืดนะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ใต้ที่วางของนี่แหละแต่ตรงนี้มันไม่มีขาเนาะมันไม่มีขาเนี่ย ต่างจากที่อื่นไปนะเนี่ยผมว่านะเขาออกแบบได้ดีมาก คือมันเป็นงอแบบอะไรล่ะแบบนี้เขาเรียก ไม่รู้แหละแบบอะไรไม่รู้แบบลูกแม็กอะ งอแบบลูกแม็กแต่เดิมผมเคยข้องใจว่าเอ๊ะแล้ว มานอนแบบแอร์เย็นๆอย่างเนี้ย ผ้าห่มมันอยู่ที่ไหน ก็คือผ้าห่มเนี่ยเราก็ใช้อันนี้เลยครับ ผ้าที่เขาปูเตียงเนี่ยนะฮะชิ้นบนสุดนี่คือผ้าห่มนะครับ ส่วนชิ้นที่ล่างๆลงไปเนี่ย ล่างลงไปที่ไม่ใช่บนสุดเนี่ยอันนี้คือผ้าปูเตียงนะครับแต่ก่อนเคยข้องใจเนาะเอ๊ะ ไหนว่าที่พักเนี่ยมันราคาตั้งแพงทำไมมันไม่มี ผ้าห่มนะครับ อันนั้นคือเราเมื่อในอดีตนะฮะเพื่อนๆครับ ก็เป็นมาอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองนอนดูแล้ว ว่ายังไงบ้าง นี่ก็จะเป็น รีโมทของแอร์นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟ ตรงทางเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยฮะ ทีนี้ เราจะมาดูกันเลยในห้องน้ำของที่นี่เนี่ยเขามียังไงบ้าง เอาด้านไหนก่อนดี พอเข้ามาในห้องน้ำเอาเลาะขวาก่อนดีกว่านะ เลาะขวาก่อนดีกว่าด้านพอเข้ามาห้องน้ำเลาะขวานะครับ ระดับ คิ้วของเราระดับใบหน้าของเราก็จะมีเครื่อง ไดร์เป่าผมแต่สำหรับผมแล้วก็คือไดร์เป่าหัว เพราะว่าผมไม่มีผมมันเองฮะ เปิดก๊อกน้ำนะครับก็ให้ง้างไอตัวคันนะฮะ คันโยกของก๊อกนี่ขึ้นครับ น้ำก็จะออกมานะครับ จากกึ่งกลางเนี่ยไปด้านขวานะครับจะเป็นน้ำเย็นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดจากกึ่งกลางและโยกมาด้านซ้ายนะครับจะเป็นน้ำอุ่น ถ้าเกิดซ้ายสุดเลย จะเป็นน้ำหนักไปทางร้อนเลยฮะ เลยไปตรงนี้ก็จะเป็นอะไรต่างๆที่เราใช้ในห้องน้ำแหละ มีแก้วอะไรมีอะไรอีกมีสบู่และ แล้วก็มีอะไรอีก สบู่แล้วก็สบู่เหลวแหละแล้วก็จะมีอะไรอย่างเงี้ย หมวกสำหรับอาบน้ำสมมุติว่าอย่างนั้นนะครับวางอยู่ตรงนี้ ทีนี้ พอหลบ ยังล็อกขวาอยู่เนาะยังล็อกขวาแล้วก็พอหลบเข้ามาด้านใน หลบมาด้านในอีกหน่อยนึงก็จะเป็น ชักโครกแล้วนะครับ จะเป็นชักโครกแล้วนี่เขานี่ไว้อย่างดีเลยนะ เอากระดาษมาปูทับเป็นแถบนะครับ แจ้งว่าทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นผมจะขอแตะก้านชักโครกดูก่อน น้ำไหลเป็นปกติเลยนะฮะ น้ำไหลเป็นปกติเลยนะครับ ทีนี้ พอมานั่งชักโครกเนี่ยนี่ผมยังไม่ได้เปิดฝานะครับเพื่อนๆพอมานั่งตรงนี้มานั่ง ตรงชักโครกเนี่ยยังไม่ได้เปิดฝา แต่จะแจ้งเพื่อนๆว่าพอเรามานั่งตรงนี้เนี่ย สายชำระจะอยู่ด้านขวามือของเราเมื่อเรานั่งนะฮะ จะอยู่ด้านขวามือของเราเมื่อเรานั่ง นี่สายชำระอยู่นี่ มักจะมีปัญหาอยู่หน่อยนึงแล้วก็เจออยู่บ่อยครั้งมากเลยเพื่อนเราบางคน หรือตัวเราเองก็เถอะ เมื่อมาใช้สายฉีดนะครับบอกว่าเอ๊ะทำไมสายฉีดมันเบาเบาหรือบางทีก็บอกว่าเอ๊ะมันแรงแรง ตรงต้นสายเนี่ยครับจะมีไอ้ตัวปรับอยู่ แล้วส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่เขาก็จะปรับให้เราอยู่กึ่งกลางครับ แรงก็แรงไม่มาก เบาก็เบาไม่มาก มันกึ่งกลางถ้าเกิดเราเปิดให้สุดเนี่ยแรงนะครับเดี๋ยว ไปเจอแรงดันเยอะๆแล้วก็จะสะดุ้งนะฮะอ่างอาบน้ำอุ่นนะครับไอ้ฝาปิดนี่ก็จะอยู่ ด้านบนขอบเราก็เอามาวาง ให้ลง แล้วก็เนี่ยปุ๊บ วาง หลังจากนั้นก็สามารถเปิดก๊อกได้เลยฮะ เปิดจากด้านบนนี้ก็ได้ เปิดจากด้านบนนี้ก็ได้ระดับก๊อกน้ำอยู่ประมาณ ระดับใบหน้านะครับอันนึงแล้วก็อยู่ล่างลงมาอีกอันนึง แล้วก็มีราวผ้าม่านปิดให้ด้วยตรงนี้นะครับ
ตรงตำแหน่งฝักบัวอาบน้ำนะครับฝักบัวนี่ก็จะอยู่ด้านบนนะฮะพอเราอาบน้ำแล้วก็ดึงขึ้น น้ำก็จะลงมาจากฝักบัวเลยโอ้ ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลย ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเราต้องการให้น้ำอุ่นนะครับเราก็ ดันคานเนี่ยไปด้านซ้ายก็จะกลายเป็นน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดให้เป็นน้ำเย็นเท่านั้น ก็จะดันมาด้านขวานะครับ ดันมาด้านขวา แต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบกลางๆ ก็ดันคานนี่มากลางๆ หรือว่าหนักไปทางซ้ายหน่อยนึงก็จะอุ่นหน่อยหน่อยนึง ถ้าเกิดเราต้องการปิดน้ำก็ พับคานนี้ลง ก็จะ ปิดไปเลยนะครับ ส่วนก๊อกน้ำข้างล่างนี่ไว้ทำอะไร ไว้สำหรับเติมน้ำลงไปในอ่างนี้นะครับ ลงไปในอ่างนี้ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเคยสงสัยนะ ตอนที่ผมใช้ครั้งแรกว่า เอ๊ะ ทำไม ทำยังไงล่ะให้น้ำเนี่ยมันออกจากก๊อกนี้โดยไม่ต้อง ออกจากทางฝักบัวน่ะ ทำยังไง นะครับ ทำยังไง วิธีการก็คือนี่ มันมีปุ่มอยู่ตรงนี้ด้านบนนะครับ เราดึงตรงนี้ นี่ ดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้นะครับ ดึงด้านบนเนี่ย แล้วมันจะไปออกด้านล่างนะครับ เราจะปรับให้เป็นน้ำอุ่นก็ปรับด้านบนนี้ครับ ปรับด้านบนนี้นะครับ ให้เป็นน้ำอุ่นก็ดันไปด้านซ้ายเยอะๆดันไปด้านซ้ายเยอะๆ จะให้เป็นน้ำเย็นก็ดันมาด้านขวาเยอะๆในบางที่นะครับ ถ้าเกิดเราปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ย มันก็จะกลับไปเป็นฝักบัว แต่ของที่นี่ไม่เป็นนะ เราต้องดันตัวนี้ลง ดันตัวไหนลง ดันตัวที่อยู่บนก๊อกน้ำนะ ดันปุ่มนี้ลง มันถึงจะ หยุดไหลทางด้านล่าง แต่ถ้าเกิดเราไม่ดัน ไม่ดันตัว บนก๊อกน้ำเนี่ย น้ำก็จะออก ด้านล่างนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราต้องการปรับให้เป็นน้ำเย็นน้ำอุ่นก็ปรับตรงนี้นะครับ และเมื่อน้ำ ในอ่างเยอะได้ที่แล้วลงไปนอนได้เลยนะฮะ จะนอนจะตีลังกาจะ นอนแช่น้ำก็ตามสบายเลยนะครับ ในส่วนของน้ำอุ่นนะครับเพื่อนๆครับ ในกรณีที่ ช่วงเวลาที่มีคนใช้ห้องน้ำกันเยอะๆเนี่ย น้ำอุ่นนี่ก็จะไหล อ่อยๆนะฮะไม่ได้แรง ไม่แรงไม่เหมือนกับน้ำเย็น น้ำเย็นเนี่ย ช่วงเช้าๆอากาศหนาวๆ น้ำเย็นแรงมาก แต่น้ำอุ่นเนี่ย ไหลอ่อยๆนะอีกนิดนึงก่อนที่เราจะออกไปจะมี ผ้าสำหรับเช็ดเท้าหรือว่าพรมเช็ดเท้าก่อนจะออกจากห้องน้ำ ยังไงก็เช็ดซักทุกครั้ง กันลื่นนะครับ มาดูที่ระเบียงก่อน ว่าบรรยากาศณขณะนี้มันเกือบ เท่าไหร่ล่ะ เกือบ2 ทุ่ม ข้างนอกเห็นอะไรบ้าง เพื่อนๆลองดูไปแบบไกลๆครับ
และดูเหมือน บานกระจกตรงนี้เนี่ยมันเลื่อนไม่ได้เนาะ มันเลื่อนไม่ได้ คือเปิดไม่ได้แล้วอ่ะ เป็นแบบกระจก แบบติดสนิทเลยนะครับ ใช่แบบปิดตายเลยนะฮะ ไม่สามารถเปิดได้ ส่วนถ้าเกิดเราจะปิดผ้าม่านอย่างนี้ครับเลื่อนอย่างนี้มา มีคันโยกมีคันโยกมีคันโยก มีคันโยกมีคันโยก มีคันโยกมาชนกันปึ้ง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเห็นบรรยากาศข้างนอกก็กางกางกาง มีโซฟาให้นั่งเดี๋ยวนั่งตรงนี้หน่อยหนึ่ง นั่งขนาดไซส์ มาตรฐานเลยฮะน่าจะเป็นขนาดไซส์ฝรั่งนะผมว่านะเพราะดูเหมือนพอนั่งเนี่ยเราจะพิงแบบนี้มันจะ กับไซส์เราเนี่ยเรารู้สึกว่าใหญ่ กว่าเราไปนิดนึงอ่ะเราเลยนึกถึงว่าน่าจะเป็นไซส์ฝรั่งหรือเปล่าตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะไม้นะครับแล้วก็ ทับด้วย แผ่นกระจกด้านบน อันนี้ก็ง่ายตรง ตอนทำความสะอาดนะครับถ้าเกิดเรามีน้ำหกมีอะไรเลอะหน่อยนึงก็น่าจะง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โซฟานั่งตัวที่2ก็คือตรงมุมแล้วนั่นเองฮะตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่2ของด้านในแล้ว